อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ UKC นะครับนะ สามพัน W Power Inverter นะครับ รุ่นนี้นะครับนะ UKC อ่า หกพัน วัตต์ อะไรเนี่ย อะไรของมันวะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ อ่ะ ลูกค้าบอกว่ามัน มันเปิดไปแล้วมัน มันใช้งานไม่ได้ มันตัดนะครับ พอเครื่องร้อนแล้วมันตัดอะไรเงี้ยนะครับนะ รุ่นนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับตัวนี้ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ มีหม้อแปลงตัวนี้ โอ้ หกตัวเลยเนี่ย สุดยอดจริงๆ โอ้ นะครับ ดูเหมือนไม่ใช่ไมก้า อืม นะครับ ไฟออกได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าพอใช้ไปมันร้อนแล้วมันตัด ร้อนแล้วใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าว่าตัวนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้เนี่ย มอสเฟตนี่มันเบอร์อะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยดำๆเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเลื่อนมานะครับ ออกมานะครับ แล้วผมก็เลื่อนออกมาแบบนี้นะทีนี้ เดี๋ยวมาดูด้านล่างนะครับ มีจุดไหนมันดำมันอะไรเปล่า มันก็ไม่ได้ดำเสียหาย ถึงไหมว่าเป็นควันออกนะครับ เครื่องนี้ไฟออกได้นะครับ แต่ว่ามัน พอเครื่องร้อนแล้วมันดับมาเนี่ยลูกค้าบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ฝั่งขาออกนะ พวกเฟดขาออกนี่มันเบอร์อะไรนะครับนะ มันเป็นเบอร์มันเป็นแปลกๆ <laughs> นะพูดถึงนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเป็นพวกมอสเฟตหลังมันไม่ค่อยดำนะ เท่าที่ที่เคยเห็นนะครับ มันจะเป็นหลังเหล็กนะครับ นี่มันทำไมเป็นหลังดำไม่ถูกครับ เบอร์อะไรนะครับนะ ถ้าหลังดำก็ดีอย่างหนึ่งนะก็คือเราไม่ต้องใช้แผ่นรองนะครับ ไม่ต้องใช้แผ่นรอง เพราะว่ามัน มันไม่มีส่วนที่มันเป็นโลหะที่จะไปช็อตกับแผ่นระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้มันจะถอดยากหน่อยนะคือให้ความร้อนนะครับแล้วค่อยดึงออกมานะครับตัวนี้เพราะว่าเขาเป็นปริ้นสองหน้านะครับมันไม่สามารถที่จะทำการดูดออกมาได้นะครับก็มีทางเดียวคือให้ความร้อนแบบนี้ให้ความร้อนหมกทุกขานะครับแต่ทีนี้พอตะกั่วมันละลายแล้วค่อยดึงออกมามาดูกันว่ามันเบอร์อะไรนะครับเผื่อเพื่อนๆกำลังซ่อมอยู่นะครับนะอ่าหลุดออกมาแล้วนะครับเนี่ยให้ความร้อนนานนะครับนี่นะโดนเตือบนี่ครับเนี่ยโอ้หลุดหลุดหลุดอ่าร้อนด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูเบอร์เบอร์อะไรเนาะโอ้ไม่เห็นเบอร์เลยลบเบอร์ป่ะเนี่ยฮะ <laughs> เออไม่เห็นเบอร์นะครับเดี๋ยวผมถอดตัวอื่นก่อนนะครับเท่าที่สังเกตนะครับเท่าที่สังเกตนี่มัน มอสเฟตตัวนี้มันก็เหมือนเพื่อนมันอยู่นะครับนะคือมูมันอยู่นะครับแต่มันต่างกันตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวนี้เบอร์อะไรนะครับน่าจะเกิดการเปลี่ยนตัวนี้นะครับทีนี้ไม่รู้เบอร์อะไรมันมองไม่ค่อยชัดนะครับน่าจะเสียหรือเปล่าหรืออาจมันมันอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่พอมันร้อนแล้วมันตัดหรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะแต่เท่าที่มองดูอยู่เนี่ยครับตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวที่ถอดออกเนี่ยมันเบอร์มันไม่มีเบอร์เลยนะมันลบเบอร์นะครับแต่ว่าตัวนี้นี่มีเบอร์อยู่อืมนะครับไม่รู้สิโอเคนะเดี๋ยวผมดูตัวนี้มันอาจจะทำงานได้ไม่ลงตัวหรือเปล่านะครับครับแล้วทีนี้นี่ครับผมก็ประกอบเข้าไปแล้วก็จะเอาไปทดสอบนะครับคือทดสอบนี่ผมทดสอบนานหน่อยนะครับสักสองสามชั่วโมงต่อเนื่องนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทดสอบแล้วก็รู้ได้เลยเพราะว่ามันต้องรอให้เครื่องมันร้อนก่อนนะครับมันเป็นแบบนั้นนะไอ้ตัวนี้เนี่ยคือลูกค้าบอกว่าถ้ามันร้อนแล้วมันถึงจะเกิดอาการนะครับอ่าทีนี้มาดูเครื่องนี้นะครับเครื่องเครื่องนี้เป็นอีกเครื่องแล้วนะเครื่องหนึ่งนะเสร็จแล้วเครื่องนี้นะครับอ่าตัวนี้ผมก็จะให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับตรงตรงเนี้ยตรงแผ่นรองนะครับแผ่นรองนะครับนะนี่ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะครับนี่ <laughs> คือคือตรงนี้ไม่ต้องรองนะครับไม่ต้องรองมาเพราะว่านะครับนี่เห็นไหมเพราะว่านี่นะครับก็คือแผ่นรองของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยคือตัวนี้นี่คือแผ่นรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้แบบนี้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาตัดขวดพลาสติกอะไรนี่มาใส่นะครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นขวดพลาสติกนะครับนะ เออ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเป็นแผ่นไมก้านี่มันจะไม่ ไม่ละลายนะดูนะ เนี่ยตัวนี้มันเป็นพลาสติกเนี่ยตัวนี้ไม่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องมาตัดใส่ นะครับเพราะว่าตัวนี้เขามีมีตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็ต้องใช้แผ่นไมก้าหรือว่าเป็นแผ่นรองแบบนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับจะเอาแผ่นพลาสติกแบบนี้มัน มายิ่งไม่มีประสิทธิภาพนะครับ หนึ่งนะครับนำพาความร้อนลงไปไม่ได้สองต่อมาก็คือหดหนีไฟแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับนี่ก็คือกรณีศึกษาที่จะเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ ตอนนี้ผมมาแกะดูแล้วผมก็เห็นเหมือนกันเลยลักษณะคล้ายๆกันนี่ครับเนี่ยลักษณะของการรองมานะครับรองแบบนี้มา ซึ่งมันก็ไม่ได้การนะครับ คือในส่วนนี้ สำหรับในเครื่องนี้เนี่ย นะครับเหมือนกันกับเครื่องนั้นเลยวงจรเดียวกันนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือกรณีศึกษาที่มาไขเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับนี่นะครับ นะครับ <laughs> แบบนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าเพื่อนมือใหม่ของเราถ้าหาตัวนี้ไม่ได้ก็ ก็เอาแบบที่มันเป็นแต่ละตัวแต่ละแผ่นนั่นแหละนะครับนะ มันจะเป็นแต่ละตัวแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นสั้นๆนะครับเอามารองเอาแต่ละอันได้นะครับ แต่ถ้าเขามีแบบนี้แล้วไม่ต้องนะครับไม่จำเป็นแทนที่ความร้อนมันจะระบายลงด้านข้างนี้ได้ กลับมาติดอยู่ที่ แผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับแผ่นพลาสติกตัวนี้น่าจะไปตัดขวด เครื่องดื่มอะไรมาสักอย่างนะครับ นี่ก็คือกรณีศึกษานะครับนี่เราให้เพื่อนฟังนะครับแต่สำหรับการซ่อมอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆนั้นเนี่ย ผมก็ได้ทำไว้เยอะพอสมควรแล้วนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ ให้เพื่อนดูว่าแผ่นรองนี้ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ต้องรองอีกนะครับที่อย่างนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับนี่มันก็จะขาดแล้วนี่เห็นไหม <laughs> นี่ครับก็อาจจะเป็นสาเหตุแห่งการที่มันจะต้องช็อตกับวงจรอะไรว่ากันไปอีกนะนี่นะแบบนี้นะครับนะเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน ผมก็คงจะต้องตามหาตัวเสียแล้วก็ซ่อมเลยทีนี้ เป็นแบบนั้น